เราไปซ้ายอ่ะ
ยังไงวะ
เฮ้ยมึงอยากกูจะเต้น ว่าไง
คืออะไรอ่ะ
มึงจับนอนไม่ถูก
ไม่เห็นเป็นเลย
แต่แม่
มันต้องมันไม่มันมีความแรง
เต้นไม่เป็น
ไงต่อวะนี่
จะได้ยินเสียง ใจบอกว่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มึงถ่ายจำดีกว่า
เออไม่เอามาถ่ายแต้มอ่ะ
กูถ่ายไปนิดนึงเกือบมันเขิน
ยอมจำนนเจอแล้ววันนี้แกแลก เป็นหน้า
แล้วตอนนี้เป็นไง เฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นท่า basic ของออดิชั่นแรก
อันนี้ใช่ไหม
มึงลงดู unfriend หลายๆคนเลย
มันเอาขาขวาก้าวไปซ้าย สี่รอบแล้วก็
สี่รอบเลยอะสี่รอบเลย
เป๊ะไหมล่ะ
สี่รอบ
แล้วแต่มันแกะ นี่เก่ง
เบอร์โชว์ อันนี้ก็ไปทั้งตัว ใครตัวเหรอ
มึงอ่ะ
เสียงใจบอกว่า
เอ๊ะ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 
เราข้างไหนก่อน
โอ๊ยสัตว์น้ำเหี้ยอะไรอยู่เสียกู
ใจ
ไรเต้น
ไว้ตัว ไปมา
อยากดิมึงอ่ะดิม
แต่ต้องเปิดเพลงนี้ให้ดี
ฟอโล
มันส่งมาให้
แหลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
มีฟรีสไตล์
เฮ้ยมันมีสอนเต้นอีก